สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม First นะครับกับรายการ The Peak Talk ครับ วันนี้ครับเราจะมาสรุปข้อมูลนะครับเจ้าตัว Nikon Zfc นะครับซึ่งจะเป็นกล้องนะครับ Nikon Mirrorless ตัวใหม่นะครับซึ่งจะมีแนวนะครับที่ค่อนข้างจะ Retro มากๆเลยครับวันนี้เรามาดูกันครับว่าข้อมูลทั้งหมดนะครับสเปคต่างๆนะครับรวมถึงราคาเปิดตัวครับจะเป็นยังไงบ้าง เราไปติดตามชมกันเลย มาพูดถึงสเปคนะครับเจ้าตัว Nikon Zfc กันก่อนนะครับเจ้าตัวนี้ครับจะใช้สเปคนะครับเดียวกับเจ้าตัว แซด ห้าสิบ เลยครับ นั่นก็คือจะใช้เซ็นเซอร์นะครับ เอ พี เอส ซี ความละเอียด ยี่สิบจุดเก้า ล้านพิกเซลนะครับ ใช้เลนส์นะครับเป็น C mount นะครับ แล้วก็ตัวจอนะครับจะสามารถพลิกนะครับเซลฟี่ได้ ซึ่งอันนี้ดีมากๆครับสำหรับคนที่เป็น consumer ทั่วไปครับ แล้วก็อยากได้กล้องตัวหนึ่งนะทั้งถ่ายเที่ยวได้นะครับ ถ่ายสวยๆ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ รวมถึงเราสามารถนำนะครับเจ้าตัว Zfc ตัวนี้นะครับมาเป็น prop ได้ ตัวดีไซน์นะครับของเจ้าตัว Zfc ตัวนี้นะครับจะคล้ายๆเจ้าตัว FM ทู ครับ แต่ตัวนี้นะครับจะมีปุ่มนะครับในการอัดวิดีโอด้วย ซึ่งก็อาจจะเป็นในยุคสมัยใหม่ๆนะครับที่กล้องทุกตัวนะครับก็จะสามารถอัดวิดีโอได้ โดยตัวนี้ครับน่าจะถ่ายนะครับวิดีโอได้ในระดับ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ครับ ตัวสี body นะครับจะมีให้เลือกนะครับทั้งหมด สอง สีและ สาม แบบครับ สีแรกนะครับก็คือจะเป็นสีดำครับ โดยสีดำนะครับก็จะมีเป็นยางนะครับสีดำครับ แล้วก็มียางนะครับสีน้ำตาล ซึ่งหลายๆคนก็พูดนะครับว่าตัวยางสีน้ำตาลก็อาจจะเป็นยางที่เป็นแบบหนังก็ได้นะครับ ส่วนหนึ่งแบบหนึ่งครับก็จะเป็น body นะครับแบบสีเงินครับ แล้วก็ตัดนะครับด้วยยางนะครับหรือว่าหนังสีดำนั่นเอง ตัวดีไซน์นะครับ body ครับอย่างที่บอกไปครับก็คือจะเหมือนเจ้าตัว FM ทู นะครับที่เคยมีเมื่อนานมากแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้มันทำให้เจ้าตัว Zfc ตัวนี้นะครับไม่มีตัว grip นะครับอาจจะทำให้หลายๆคนนะครับจับไม่ถนัด แต่ผมเชื่อว่านะครับก็อาจจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับมาใช้งานกับเจ้าตัว Zfc นี้นะอาจจะเป็น hand grip นะครับเล็กๆก็ให้สามารถจับถนัดมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนราคานะครับของเจ้าตัว Nikon Zfc ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญครับพร้อมเลนส์ kit นะครับหรือว่าประมาณ สามหมื่น ต้นๆครับผมคิดว่านะครับเจ้าตัวพร้อมเฉพาะตัว body นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยหกสิบ เหรียญครับ นอกจากนี้นะครับ Nikon ครับก็จะมีเลนส์ตัวใหม่นะครับในที่คาดกันว่านะครับจะใช้ซีรีส์นะครับชื่อว่า เอส อี แล้วก็จะมีเลนส์นะครับออกมาทั้งหมด สอง ตัวครับ ตัวแรกครับคิดว่าจะเป็นตัว ยี่สิบแปด มิลนะครับ เอฟ สองจุดแปด ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับจะเป็นตัว สี่สิบ มิลครับ เอฟ สอง ส่วนกำหนดการเปิดตัวนะครับของเจ้าตัว Nikon Zfc ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ภายในเดือนนี้นะครับหรือว่ามิถุนายนครับ สองห้าหกสี่ ครับ ส่วนกำหนดวางจำหน่ายครับก็จะขยับไปนะครับอีกเดือนหนึ่งก็จะเป็นเดือนกรกฎาคมครับ ส่วนวันที่ก็ยังไม่มีที่แน่ชัดว่าจะเปิดตัวนะครับแล้วก็จะขายนะครับวันที่เท่าไหร่ครับ ทั้งหมดนี้ครับเป็นข้อมูลนะครับของเจ้าตัว Nikon Zfc ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe ผมด้วย วันนี้ครับผม First ครับจากช่อง The Peak รายการ The Peak Talk ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ